มาเรื่องนะครับเพื่อนๆ หลายคนรู้จักแบรนด์โปรตอนเป็นแบรนด์รถยนต์ค่ายดังนะครับ เป็นแบรนด์แห่งชาติของทางมาเลเซียใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือนะครับว่าแบรนด์โปรตอนเนี่ยอาจจะย้ายฐานในการผลิตรถยนต์เนี่ยมาอยู่ที่ไทยนะครับ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับ เกิดอะไรขึ้นครับแบรนด์แห่งชาติทำไมจึงสนใจ มาตั้งฐานการผลิตที่ไทยตรงนี้นะครับ รวมถึงทำไมแบรนด์อื่นๆ เช่นแบรนด์จีนก็ชอบมาที่ไทยตรงนี้ เพราะไทยมีดีอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ในคลิปนี้ชวนคุยในเรื่องของประเด็นร้อนแรงที่เป็น Talk of the Town เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นคือแบรนด์รถยนต์ชื่อดังของมาเลเซีย เช่นตัวโปรตอนเนี่ยที่ว่าแบรนด์แห่งชาติของเขาเป็นความภาคภูมิใจของเขาเนี่ยนะครับ แต่เพื่อนรู้ไหมครับว่าแบรนด์แห่งชาติที่เป็นความภูมิใจของชาติของเขาที่ต้องอยู่ประเทศของเขาเนี่ยนะครับ มันก็มีข่าวลือเขาว่าโปรตอนเนี่ยนะมีโอกาสนะครับย้ายฐานการผลิต โดยเฉพาะไฟฟ้าเนี่ยมาที่ตัวเมืองไทยครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยน้อยอกน้อยใจนะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นฐานการผลิตแท้ๆ เป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียนะครับ มีแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์นู่นแบรนด์นี้เยอะแยะเต็มไปหมด แต่เราเนี่ยก็ไม่ได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ แต่กลับกันเนี่ยนะครับทางมาเลเซียเพื่อนบ้านของเราก็มียุทธศาสตร์แห่งชาติเนาะการทำแบรนด์ของตัวเองนะครับมีความร่วมมือกันหลากหลายมากมาย จนท้ายเกิดเป็นโปรตอนได้สำเร็จ แต่พอเราผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่าการสร้างแบรนด์แห่งชาติเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมี cost เยอะไปหมด และการทำให้มันแข่งขันได้จนกำไรจนติดตลาดโลกแล้วเนี่ยมันยิ่งยากไปมากกว่านั้นเยอะซึ่งโปรตอนเองเนี่ยก็ถือว่าแบรนด์ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเรียกว่าฝันไกลแต่ยังไปไม่ถึง แต่พอมาดูปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่มีแบรนด์ของตัวเองนะแต่เรามีโครงข่ายนะครับ supply chain ด้านโลจิสติกด้านเกี่ยวกับรถยนต์อุตสาหกรรม อี วี เป็นแหล่งที่ดึงดูดนะครับทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นอะไรเข้ามาที่นี่กันอย่างเยอะแยะนั่นจะชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วโครงข่ายนะครับ supply chain ในการบริหารจัดการเครือข่ายรถยนต์รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันสำคัญมากๆครับและไทยเนี่ยคิดถูกที่ทำตรงนี้เอาไว้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับโปรตอนเนี่ยนะยังไม่ได้มีข่าวว่าจะตั้งโรงงานที่ไทยนะครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะฮะแต่ว่าข่าวลือเนี่ยมันก็มีเหตุผลอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังของมันจะเล่าฟังว่าเกิดอะไรขึ้นครับอันดับแรกครับขอมาพูดถึงที่ตัวโปรตอนกันก่อนนะครับคือต้องให้เกียรติเขานะครับเพราะมีการสร้างแนวคิดรถยนต์แห่งชาติในยุคของ แปดสิบ โดยดรมหาเทนะครับถือว่าเป็นบริษัทที่ค่อนข้างกล้าหาญมากๆคือตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการสร้างความภูมิใจครับแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศของตัวเอง ซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จนะครับในระดับหนึ่งนะโดยนโยบายที่มีการปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศอย่างเต็มที่นะครับเช่นมีการตั้งกำแพงภาษีรถยนต์นำเข้าที่สูงมากๆเพื่อให้คนมาเลเซียเนี่ยหันมาซื้อแบรนด์ของตัวเองครับแต่นโยบายเนี่ยก็มีอีกด้านหนึ่งนะครับนั่นคือการที่ไม่ได้แข่งขันในตลาดเสรีอย่างเต็มที่เนี่ยทำให้การพัฒนาเทคโนโลยีและคุณภาพเนี่ยนะครับไม่ได้ก้าวหน้าเร็วเท่าแบรนด์ระดับโลกสุดท้ายนะครับเมื่อโลกที่เปลี่ยนไปการแข่งขันรุนแรงขึ้นนะครับโปรตอนเนี่ยก็ประสบปัญหากับความขาดทุนสะสมนะครับจนต้องหา partner ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนั่นคือจุดที่จิลลี่นะครับยักษ์ใหญ่จากจีนเข้ามาถือหุ้นถึง สี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับนั่นจะบอกว่าโปรตอนเนี่ยเป็นแบรนด์แห่งชาติไหมก็คือใช่นะครับแต่ว่าถ้าเจ้าของเนี่ยเป็นมาเลเซียล้วนไหมก็อาจจะพูดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า สี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นของทางจีนแล้วครับแต่มาที่บ้านของเรานะครับบ้านเราเนี่ยไม่มีแบรนด์ของตัวเองเนาะแต่เรามีอะไรรู้ไหมฮะเรามี ecosystem ที่เข้มแข็งนะครับเรามีระบบนิเวศอุตสาหกรรมยานยนต์ที่แข็งแกร่งมากๆสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้นะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแต่มันคือยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลไทยเนี่ยได้วางรากฐานในยุค หกสิบ แล้วนะครับแล้วเราก็เลือกที่จะเปิดประเทศเนาะต้อนรับการลงทุนจากทุกที่ทั่วโลกครับคือเราเนี่ยไม่ได้สร้างกำแพงนะแต่เราสร้างเวทีให้ทุกคนได้เข้ามาแข่งขันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ ผลลัพธ์คืออะไรไหมครับ คือเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่โรงประกอบรถยนต์นะ แต่เรามีซัพพลายเออร์นะครับที่ผลิตชิ้นส่วนมากกว่า สองพัน บริษัททั่วประเทศครับ ตั้งแต่ชิ้นส่วนด้านพื้นฐาน จนชิ้นส่วนไฮเทคที่ซับซ้อนอย่างเช่นเครื่องยนต์นะครับ รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็ทำได้หมดไง ซึ่งความเข้มแข็งตรงนี้เนี่ยมันได้พิสูจน์ออกมาแล้วนะครับว่าการที่เราเนี่ยสามารถผลิตชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆให้กับแบรนด์ระดับโลกได้แทบทุกยี่ห้อเลยไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Isuzu Ford Mazda แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Mercedes-Benz บริษัทดังๆของคนไทยเช่นไทย Summit Group นะครับหรือ Apico High Tech พวกเขาเนี่ยไม่ได้ผลิตแค่ป้อนในประเทศเท่านั้นนะครับ แต่เขาเนี่ยกลับส่งออกไปทั่วโลกนะครับ ถึงแม้กระทั่งชิ้นส่วนที่ส่งให้ Tesla Tesla ก็ใช้ part ของพวกเราคนไทยนะ นี่สิครับที่เรียกว่าของจริงนะ มาตรฐานที่ไปแข่งขันระดับโลกได้นะครับ ไม่ต้องรอให้รัฐบาลมาสนับสนุน support หรือกีดกันการแข่งขันแต่อย่างใดครับดังนั้นเนี่ยครับสิ่งที่คนไทยทำได้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของแบรนด์นะ แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ รวมถึงคุณภาพของสินค้าที่สู้กันได้ครับ และจุดที่ตอกย้ำความสำเร็จของยุทธศาสตร์ของไทยได้ชัดเจนที่สุดนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนผ่านสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี นั่นแหละครับ พี่น้องลองดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาครับ ยักษ์ใหญ่ อี วี จากจีนนะทั้งพวก บี วาย ดี Great Wall Motor นะครับ Neta ฉางอัน ไอออนเนี่ยนะครับ ทุกค่ายเนี่ยพร้อมใจมาลงทุนตั้งโรงงานที่ไทยของเราถูกไหมครับ คำถามคือทำไมล่ะครับ เพราะการที่สร้างโรงงานผลิตรถยนต์เนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง มีความซับซ้อนอย่าง อี วี นะครับทำให้ได้คุณภาพเนี่ยและปริมาณที่แข่งขันกับตลาดโลกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันไม่ได้แค่ต้องการเงินลงทุนนะ แต่มันต้องการ Ecosystem ที่ต้องเรียกว่าพร้อมอยู่แล้วนะครับ มันต้องการ Supply Chain Supplier ที่เข้มแข็ง บุคลากรที่มีทักษะ และโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ที่ไว้วางใจได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเรียกว่าประเทศไทยของเรามีพร้อมสรรพเลยครับ และซึ่งไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ก็คือทางจีลี่ครับ จีลี่เนี่ยตอนนี้กลายเป็นบริษัทแม่ของทางโปรตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เลยจะมาลงทุนครั้งใหญ่ในประเทศไทยเหมือนกัน เขาจะเปิดตัวแบรนด์รถยนต์ อี วี ของตัวเองในไทยนะครับ ทั้งเช่น Riddara และก็ Zeekr ครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่ตัวดังที่แบบเห็นภาพได้ชัดเจนมากๆว่าคุณภาพเขาสุดยอดแค่ไหน ไม่ใช่การเลือกจะมาระหว่างไทยกับมาเลเซียนะครับ แต่เขาเนี่ยใช้จุดแข็งของแต่ละประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ซึ่งจีลี่เนี่ยอาจจะใช้มาเลเซียเป็นฐานการผลิตรถยนต์จำพวกพวงมาลัยขวานะครับแล้วก็ตลาดในประเทศของเขา แต่เมื่อมองการผลิตเพื่อส่งออกไปทั่วภูมิภาคอาเซียนแล้วเนี่ย สเกลมันใหญ่ขึ้นเยอะครับ นั้นฐานการผลิตที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว อย่างเช่นประเทศไทยของเรา จึงเป็นคำตอบที่ปฏิเสธไม่ได้ครับคือถ้าขายในประเทศเนี่ยก็ต้องผลิตในประเทศถูกไหมครับ แต่ถ้าขายต่างประเทศและแข่งขันราคาได้ มันต้องมี economy of scale ที่มาก มีระบบโลจิสติกส์ มี supply chain ที่ดีมากๆ ถ้าพูดถึงฝั่งขวาเนี่ยพวงมาลัยนะครับ ก็คือนี่ถึงเมืองไทยครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรามองภาพให้มันใหญ่ขึ้นนะ เราจะเห็นภาพว่าไทยและก็มาเลเซียต่างมีเป้าหมาย การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมยานยนต์ของภูมิภาคเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยนะเลือกเดินเส้นทางคนละทาง มาเลเซียเลือกสร้างแบรนด์ระดับชาตินะครับ เพื่อสร้างความภาคภูมิใจและก็ปกป้องอุตสาหกรรมภายในนะครับ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็น่าชื่นชมในแบบของเขานะ แต่ในขณะที่เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ เราได้ยุทธศาสตร์ที่กลายเป็นฮับนะฮะ หรือเป็นศูนย์กลางด้านการผลิตที่มีความเป็นกลาง แล้วก็มีความเปิดกว้างสำหรับทุกคน คือเราเนี่ยไม่ได้สร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ แต่เพื่อแลกกับการที่เราได้โน้ตฮาวได้เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เม็ดเงินมหาศาลจากทั่วทุกค่ายโลกเนี่ยเข้ามาที่นี่ครับ ซึ่งผลลัพธ์นึงก็ค่อนข้างพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่ายุทธศาสตร์ของเราเนี่ยมัน work ครับ แล้วก็ยั่งยืนมากกว่าแค่ไหน คือตอนนี้เรากลายเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้ของ supply chain ยานยนต์ของโลกไปแล้วครับ ล่าสุดนะครับการผลิตของรถยนต์บ้านเราเนี่ยนะติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกใบนี้นะครับยอดการส่งออกก็หนึ่งในสิบของโลกนะครับซึ่งแสดงเห็นว่ายอดรถยนต์ยานยนต์ของเราอุตสาหกรรมนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เล็กๆนะครับคือเรื่องนี้แสดงเห็นว่าการอยู่ในโลกธุรกิจยุคใหม่เนี่ยการมีแบรนด์เป็นของตัวเอง อาจจะไม่สำคัญเท่าการมีความสามารถในการผลิตนะครับที่คนทั้งโลกเนี่ยต่างยอมรับครับการที่เพื่อนบ้านของเราเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเรื่องข่าวลือตรงนี้นะครับเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะมันคือความภาคภูมิใจของเขา แต่มุมมองของนักลงทุนและระดับโลกเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มองที่แบรนด์เนาะเขามองเรื่องของประสิทธิภาพและความคุ้มค่าครับเช่นแบรนด์ญี่ปุ่นถ้าเขาคิดว่าชาตินิยมแบรนด์ญี่ปุ่นก็คงไม่ได้ออกมาผลิตข้างนอกประเทศอย่างเช่นเมืองไทยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าโปรตอนเนี่ยนะครับมีการควบรวมและมีการที่เปลี่ยนแนวคิดไปใหม่ๆก็ไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะเห็นที่เมืองไทยก็ได้เพราะวันนี้เมืองไทยเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมเป็น hub ของทาง อี วี ของหลายแบรนด์ทั่วโลกครับต้องบอกอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างเช่น อี วี นะครับต้องบอกเมืองไทยเราเนี่ยมีการยืนยันว่าเราเป็นแบบ the best นะ made in Thailand เรียกว่าแข็งแกร่งสุดในมุมของสายตาพวกเขานะครับเพื่อนจะเห็นภาพว่าไม่ใช่แค่รถยนต์นะครับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะรวมถึงไฟฟ้ารวมถึง Data Center เนี่ยไทยเองก็มีความโดดเด่นตรงนี้อีกด้วยนะครับเพราะว่าไทยของเรานะไม่ได้มีแค่ supply chain ด้านรถยนต์อย่างเดียว แต่เรามีความเข้มแข็งด้านของไฟฟ้านะครับบ้านเราเนี่ยไฟฟ้าดับน้อยมากๆนะครับก็คือปีหนึ่งดับไม่ถึงวันนะฮะรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่นตัวมอเตอร์เวย์ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังนะครับสนามบินอู่ตะเภาอันนี้ก็เข้มแข็งมากแล้วก็มีการอัปเดตปรับปรุงเพิ่มอย่างต่อเนื่องครับซึ่งท่าเรือแหลมฉบังของเราเนี่ยก็ติดอันดับหนึ่งในยี่สิบท่าเรือของโลกเลยนะครับเรียกว่า transaction ตรงนี้แข็งแข็งแข็งแกร่งมากๆหากพูดถึงมาเลเซียเองก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีด้านดิจิตอลนะแต่ต้องบอกว่าในฝั่งของไทยเราก็มีดีกว่าหลายด้านนะครับเช่นเรื่องของโลจิสติกส์นะครับเช่นเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์เนาะรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยครับเราถึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนมาเลเซียจึงต้องมาเที่ยวเมืองไทยและในอนาคตรถยนต์มาเลเซียจะเข้ามาไทยก็ไม่แปลกนะครับโอเคครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงแบรนด์โปรตอนเนาะซึ่งเป็นแบรนด์แห่งชาติของทางมาเลเซียนะครับซึ่งก็เป็นนโยบายของคุณดรมหาเทเนาะที่ต้องการจะผลักดันแบรนด์แห่งชาตินะครับมีการกีดกันแบรนด์ต่างชาติให้เสียภาษีสูงในการเข้ามาสู่มาเลเซียด้วยทำให้คนมาเลเซียบ้านเขาจำเป็นนะครับที่ต้องซื้ออุดหนุนแบรนด์แห่งชาติของตัวเองครับแต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยก็เหมือนจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าแบรนด์อย่างโปรตอนเองเนี่ยก็ไม่ได้ก้าวไปตามดังใจฝันนักเท่าไหร่เนื่องด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็วนะครับความสามารถการแข่งขันที่สู้ข้างนอกนั้นไม่ได้และการไม่เกิด economy of scale เนาะทำให้เขาเนี่ยก็แข่งขันราคาไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับทำให้ล่าสุดนะครับทางแบรนด์จีลี่นะเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของทางจีนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ดังๆเช่นตัวซีเกอร์แบบนี้ครับเขาก็มาซื้อหุ้นไปกว่า สี่สิบเก้า ก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เรียกว่าจะได้ใช้โน้ตฮาวของทางจีลี่นี่นะพัฒนาแบรนด์ของตัวมาเลเซียอย่างเช่นโปรตอนเนี่ยให้ก้าวไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่ารถยนต์แบรนด์จีนเนี่ยนะครับก็มาตั้งโรงงานถิ่นฐานที่เมืองไทยเยอะนะครับโดยเฉพาะพวกพวงมาลัยขวาเนาะเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของไทยเราเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งมากๆในการที่จะผลิตนะครับ supply chain ตัว part ต่างๆนารวมถึงท่าเรือน้ำลึกและไทยเราเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ส่งออกอันดับสิบของโลกครับพอเราผ่านไปเห็นภาพนะครับว่ามาเลเซียเลือกทางหนึ่งเราเลือกทางหนึ่งเนาะและการที่มีโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับยานยนต์เกี่ยวกับ ecosystem เป็น hub พวกนี้มันก็เป็นทางเลือกที่ไม่แพ้ใครก็คือถูกต้องเหมือนกันนะครับจากแรกที่คนมองว่าไทยเราทำไมไม่มีแบรนด์ของตัวเองแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นเลยไหมว่าการไม่มีแบรนด์เองก็เป็นข้อที่ดีเหมือนกันเพราะดึงเม็ดเงินลงทุนได้จากรอบโลกนะครับรวมถึงโรงงโรงงานก็มาเปิดที่ไทยเราแบรนด์ต่างๆก็อยากมาลงที่ไทยเราครับโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าไทยเนี่ยจะสร้างโรงงานสร้างแบรนด์แข่งกับพวกเขานั่นเอง